สาวร้องหนุ่มอินเดียมหาภัยครับถูกหลอกให้มีเพศสัมพันธ์แล้วก็แพร่เชื้อกามโรคนะฮะพบว่าทำกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาแล้วกว่า100 รายเลยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับมาเตือนภัยกันหน่อยฮะมีสาวคนหนึ่งครับอายุ 24 ปี เธอเนี่ยเป็นครูสอนทำเล็บนะครับไปร้องเรียนกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดว่าถูกหนุ่มอินเดียคนหนึ่งมาหลอกมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ปล่อยเชื้อกามโรคให้กับเธอเนี่ยนะครับเธอเล่าให้ฟังว่าหนุ่มอินเดียคนนี้เนี่ยขับรถผ่านที่ทำงานของเธอนะครับก่อนที่จะวกกลับมา แล้วก็มาทำทีขอใช้บริการกับเธอนะครับประมาณแบบบริการทำเล็บ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอจะไม่ทำให้นะครับเพราะว่าคิวเต็ม แต่หนุ่มคนนี้ก็พยายามตื้อนะฮะจนเธอเนี่ยยอมทำให้ แล้วหนุ่มคนนี้ก็ชวนพูดคุยนะฮะบอกประมาณว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มชาวอาหรับมาตามหารักแท้ แล้วก็พยายามขอ contact เพื่อที่จะพูดคุยสานสัมพันธ์กับเธอต่อ เธอก็ยอมให้แล้วก็พูดคุยกับหนุ่มอินเดียคนนี้มาตลอด ผ่านไปประมาณ 1 เดือนนะครับหนุ่มอินเดียคนนี้ชวนเธอออกไปกินข้าว แล้วก็ได้ไปดื่มกันต่อที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะใส่ถุงยางอนามัยตามปกติ แต่พอเสร็จกิจปุ๊บปรากฏว่าเอ้าอยู่ๆถุงยางหายไปไหนไม่รู้ไม่ได้ใส่นะครับพอถามไปหนุ่มอินเดียก็บอกว่ามันหลุดไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับหลังจากนั้นนะฮะเธอเนี่ยก็ถูกหนุ่มอินเดียคนนี้บล็อกการติดต่อทุกช่องทาง แล้วเธอก็เริ่มมีอาการผิดปกติขึ้นกับอวัยวะเพศนะครับ มีอาการแสบคัน แล้วก็ปัสสาวะติดขัดก็เหมือนจะติดโรคอะไรบางอย่างนะครับ ระหว่างนั้นก็พยายามติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ จนวันหนึ่งนะฮะเหมือนจะปลดล็อกครับ แต่ว่าคนที่มาตอบเนี่ยเป็นแฟนสาวของหนุ่มอินเดียคนนี้ แล้วก็เลยรู้มาว่าแฟนสาวของหนุ่มอินเดียเนี่ยก็มีอาการประมาณนี้เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าหนุ่มอินเดียคนนี้มีพฤติกรรมครับชอบไปหลอกทั้งผู้หญิงและผู้ชายหน้าตาดี มามีเพศสัมพันธ์แล้วก็แพร่เชื้อกามโรคแบบนี้ให้ เห็นว่าทำมาแล้วกว่า100 รายเลยนะฮะในพื้นที่สมุทรปราการสำโรงบางนาแบริ่งนั่นเองครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางทีมเพจสายใหม่ต้องรอดเดี๋ยวจะพาผู้หญิงคนนี้ไปตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับไม่รู้ว่าจะเจอโรคอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไป แจ้งความไว้ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับอันตรายมากระวังตัวกันด้วยนะครับไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ